สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพบกับรายการ Saturday Talk รายการที่ไม่ถ่ายวันเสาร์และไม่ลงวันเสาร์นะครับนั่นแหละครับก็วันนี้มีข่าวดีมาอัปเดตครับ
แล้วก็ไม่ลงวันเสาร์ครับ ครับ
นี่คือข่าวดีแห่งปี สองพันยี่สิบห้า
ครับ
เลยว่าพี่หินซื้อกล้องใหม่แล้วครับ
ครับ ยินดีกับผมด้วยครับ ขอบคุณครับเย้
เย้ มีเสียงหลังกล้องด้วยนะครับ
<laughs>
พี่หินซื้ออะไรครับอ่ะพูดเลย
พี่ซื้อ Sony Alpha หกพันเจ็ดร้อยตัวกล้อง
อ่า
เอ พี เอส ซี ตัวท็อปของ เอ พี เอส ซี จากทาง Sony
ที่เป็นอัลฟา
ที่เป็น Alpha ใช่
นะครับ มีคำถามแรก
ครับ
ทำไมถึงซื้อกล้องสอง
ทำไมถึงซื้อกล้องสอง
เพราะว่า on base คือพี่หินมี เอ เซเว่น
อาร์ ไฟว์
Alpha เอ่อ Alpha เซเว่นอาร์
อ้าวส่วน R
Mark ไฟว์ อยู่แล้ว
ครับ
นั่นแหละ เราทำไมต้องซื้อกล้องสอง
ทำไมต้องซื้อกล้องสอง เบสมันอยู่ที่ว่าตอนแรกคือกล้องเดียวอ่ะใช้งานพอ
อ่ะ
แต่ว่าหลังๆกลับมารับงานรีวิว
ครับ
มาทำงานรีวิว แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีกล้องที่หันมาถ่ายกล้องตัวเอง
อืม
เพราะว่า เอ เจ็ด อาร์ ไฟว์ มันจะกลายเป็นกล้องถ่าย test กล้องถ่ายผลงานให้ดู
อืม ครับ
แต่มันไม่มีกล้องที่ถ่าย insert ตอนใช้ เอ เจ็ด อาร์ ไฟว์ เอ เซเว่น อาร์ ไฟว์ พี่พลอยชอบแซวว่าชอบสลับภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ เอเซเว่น
อ่ะ
อาร์ ไฟว์
ครับ
อ่ะ ก็เลย อ่ะ ถึงเวลาแล้ว เราก็ทำอาชีพนี้มานานแล้ว
อืม
ต้องมีกล้องสองไว้ถ่ายตัวเอง
อ่า
ก็เลยตัดสินใจซื้อกล้องใหม่มาทำงาน
ครับ อ่าทำไมไม่เป็น
อืม
Pocket ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเข้าประเด็นตรงนี้เลย
<laughs> อ่ะคำถาม
เราจะแยกเป็นสองประเด็นก่อนนะ
โอเค คำถามที่สอง
โอเค สาเหตุ อ่ะ สาเหตุที่ซื้อ
อ่าอะไรได้ซื้อ
อืม
แล้ว เฮ้ย ตอนที่จะซื้อมีตัวไหนที่แบบอยู่ในจิตอยู่ในใจบ้าง แล้ว condition requirement ในการซื้อมีอะไรบ้าง
อืม โอเค อ่า อย่างแรกเลยนะ เอากล้องที่ list มา ตอนนั้นจะมี Pocket สาม
ครับ
อ่า Pocket สาม Fuji เอ็กซ์ เอ็ม ห้า
อ่า
อ่า พูด ช่วงนี้พูดถึงตัวนี้บ่อยมาก เพราะว่าอยากได้จริงๆ
ครับ พูดบ่อยทุกตัวเลยครับ อา ห้า Mark ทู ก็พูดบ่อย
อามาทูเดี๋ยว
จริงไหมครับหลังไมค์ครับ
อามาทูเดี๋ยว เดี๋ยว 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 list ให้อีกทีหนึ่ง อ่า Canon อาร์ แปด
อ่า
อ่า ใน list ช่วงนั้น Canon อาร์ แปด แล้วก็ Sony เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ
อ่า
เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ
ครับ
จะมี สี่ ตัว แล้วก็ เอ หกพันเจ็ด จริงๆเป็นม้ามืดใน list นี้ด้วย
อืม
เพราะว่าไม่ได้คิดเลยว่าจะต้องเป็นตัวนี้
ตั้งแต่แรก
อืมแต่ว่ามัน
ครับ
มัน มันตามมาเป็นม้ามืดอีกทีหนึ่งใน
อืม
list อืม นั่นคือ list กล้อง อ่านโลเวโปรเจกต์คือ ห้า ตัวที่อยู่ใน choice
ครับแล้วทำไมตัดตัวอื่นออก
มาไล่ประเด็นกัน
อ่า
Pocket สาม ใส่เลนส์ไม่ได้
ได้
ไม่ใส่เลนส์ที่เราใช้งานนะ
อ่าอ่าอ่า
ใส่เลนส์ e-mount ไม่ได้
อ่า อ่าครับ
ใส่เลนส์เมาส์อะไรก็ตามเลยไม่ได้
ครับ
อ่ะ ตัด Pocket สาม ออก เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์
อืม
อันเนี้ยติดประเด็นตรงที่ว่าไม่เคยมีเลนส์ Fuji เลย
อืม
แล้วก็คนรอบข้าง คือปกติจะให้คนอื่นถ่าย อย่างน้องภูถ่ายหรือว่าให้เน็กมาช่วยถ่าย
อ่า
Fuji เนี่ย คนรอบข้างใช้ไม่ได้
ใช้ไม่เป็น
ใช้ไม่เป็น ตัดทิ้ง
อืม
ต่อมาคือ อาร์ แปด Canon อาร์ แปด
ครับ
Canon อาร์ แปด ในประเทศไทยนะครับ ย้ำว่าถ่ายในประเทศไทยนะ Overheat
ไม่รอด
ไม่รอด แล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ
ครับ
เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ย ก็มีปัญหาคล้ายๆกันว่าซื้อมาแล้วใช้ประสิทธิภาพไม่ได้สุด แล้วก็มันไม่มีม่านชัตเตอร์
อ่า ถ่ายรูปไม่ได้
ถ่ายรูปไม่ได้
คือถ่ายได้ แต่ไม่เหมาะเลย
อืม
นะครับ ไม่เชื่อไปดูคลิป
ครับ
ข้างบนว่า
ไปดูไปดู rolling shutter
ไม่ เรามีคลิปว่าเอา เอฟ สามสิบ ไปถ่ายรูปเป็นไงบ้าง
อ่า อ่า อ่าจำได้จำได้
ไปดูกันนะครับปึ้ง
ครับ แล้วก็เอา requirement ทั้งหมดเนี่ยไปคุยกับเฟิร์สว่า เฟิร์ส พี่มี requirement ประมาณเนี่ย แล้วพี่ก็มี list กล้องมาแล้วว่า ไอ้ตัวพวกเนี้ยมีปัญหา เฟิร์สคิดว่าตัวไหนแม่งมีปัญหาน้อยที่สุดวะ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะคิดว่าตัวไหนแบบน่าจะแบบอ่ะอย่างน้อยซื้อมาแล้วยังพอเริ่มทำงานได้
ครับ
เฟิร์สก็ตอบว่าพี่ลองเอากล้องผมไปใช้ไหม
<chuckles> ไม่ เราไม่ได้โทรกันด้วย ผมมานี่ด้วย
เออเฟิร์สเฟิร์สขับรถมานี่เลย
วันนั้นอีเวนต์อะไรไม่รู้
วันนั้นเหมือนจะกินข้าวหรือสักอย่างนึง
เออ ใช่
เฟิร์สก็บอกพี่ลองเอากล้องผมไปใช้ไหมเฟิร์สก็เหมือนเปิดกล่องทองอ่ะฟึ้งขึ้นมา เอ หกพันเจ็ด ปึ๊บมาเพราะงั้นเราจะมาเข้าประเด็นแรกที่ทำให้ซื้อ เอ หกพันเจ็ด
หนึ่ง
ที่เป็นปัจจัยจากตัวกล้องนะเราจะแยกเป็นสองอย่างปัจจัยจากตัวกล้องกับปัจจัยจากตัวเราเอง
อ่า อ่า
อ่าสองข้อ
ครับ
ปัจจัยจากตัวกล้องข้อที่หนึ่งเลยคือมันเป็นโซนี่
อ่า
คือเราใช้ระบบของกล้องโซนี่กันอยู่รอบๆตัวเราเนี่ย
ใช่เลนส์เพียบ
อืม
นะครับ
ใช่มันเป็นโซนี่ได้ติ๊กหนึ่งข้อแล้วอ่าเราทำงานได้เลยคนรอบข้างเราทำงานได้เลย
หนึ่ง Sony ครับ สอง
สอง เอ พี เอส ซี
อืม
เอ พี เอส ซี คือระบบเล็กระบบที่ค่อนข้างเล็กใช้งานง่ายเบาแล้วก็ดี
เบา ครับ ครับ
ประเด็นที่สามมีม่านชัตเตอร์มีม่านชัตเตอร์หมายถึงว่ามันเป็นไฮบริดแล้วมันสามารถถ่ายได้ทั้งวิดีโอได้ทั้งภาพนิ่ง
ใช่ ภาพ ถูกต้องครับ
โดยที่ปัญหาน้อยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่มีปัญหานะปัญหาน้อย
หมายถึงปัญหาด้านการถ่ายรูปน้อย
ใช่น้อยข้อที่สี่เลยอันนี้น่าจะเป็นข้อสำคัญข้อหนึ่งเลย
ครับ
คือมันเป็นกล้อง เอ พี เอส ซี ที่ถ่ายสิบบิตได้
แล้วก็อันนี้เสริมแล้วกัน ตัวนี้สามารถถ่าย โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ด้วย
ใช่
แล้วก็เป็น สิบ บิตด้วย
สิบบิตด้วย
โดยที่เป็น สิบ บิต สี่สองสอง ไม่ลด
อืม
ตัวเลขท้ายอ่ะ คือกล้องตอนเนี้ย สิบบิตจริงเว้ย
มา
แต่อีตัวเลขท้ายมันจะเป็นชอบแบบ
ใช่
สี่สองศูนย์อะไรเงี้ยเออ
สี่สองศูนย์สี่สองศูนย์คือสีหายไปครึ่งหนึ่งนะ
อืม
สีหายไปครึ่งหนึ่งอันนี้คือสี่สองสอง สิบบิตทุก format
แท้ ใช่
ไม่ว่าคุณจะถ่ายอะไรก็ตามคุณไม่ต้องมานั่งคิดว่าแบบเอ๊ะคุณถ่ายไปแบบ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วคุณจะโดนลดสเปคลงมา
คุณ คุณจะ drop ไม่
ไม่เลย
คือตั้งแต่ Full เอช ดี อ่ะยี่สิบห้า
อืม
คุณถ่าย สี่สองสอง สิบ บิตได้หมดเลย
ใช่
แล้วก็เลือก bitrate ได้ range ค่อนข้างจะหลากหลายมากๆเพราะว่าอย่าง
อืมอืม
อ่ะ โฟร์ เค ยี่สิบห้า ใช่ป่ะ มาเริ่มตั้งแต่แบบ ถ้าคุณไม่ได้ สิบ บิต ใช่ป่ะ คุณเลือกได้ตั้งแต่
อืม
หกสิบ เมก
ใช่
ยันถ้าคุณถ่าย สิบ บิต แบบ หนึ่งร้อยสี่สิบ สองร้อย เมก คือ bitrate ดี
อืม
แล้วที่สำคัญ อันนี้ส่วนตัวผมไม่ ผมไม่รู้ว่าพี่รู้สึกไหมไฟโซนี่มีคุณภาพ
อืม
แต่ format ไฟล์แม่ง ขนาดไฟล์แม่งเล็กเว้ย
อ่าใช่ใช่อันเนี้ยคิดว่าเพราะว่า
เทียบกับเจ้าอื่น
Sony เป็นคนออกแบบ encoder เอง
ใช่ เอ็กเอวีซี
ให้มันเล็กลงมันก็เลยจะได้ไฟล์ที่ค่อนข้างเล็กคือเราสามารถเลือกที่จะเอาไฟล์ใหญ่ก็ได้
อืม ใช่
หรือถ้าวันนั้นเราถ่ายชิวๆอืม
มันจะมีเอสไอ มี มี เอส ไอ คือ All Intra
อืม
นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวที่เป็น เอส เอส ก็คือ เอส สองหกห้า
อืม
แล้วก็เป็นเอ็ก
ใช่
วี ซี เอส ตัวธรรมดา คือ เอส สองหกสี่ ธรรมดานั่นแหละ
อืมแล้วเราคิดว่าเออตรงการตั้งค่าที่เราไม่ต้องมานั่งสับสนว่าแบบเป็นสี่สองศูนย์ไหมหรือหรือมันจะโดนลดอะไรไหมอ่ะอ่ะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เลือกตัวเนี้ยมาแบบง่ายๆเลย
นะครับ อืม ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบกล้องตัวนี้มากๆเลยคือยังเป็น เอ พี เอส ซี ที่มี Viewfinder อยู่
อ่า
Viewfinder คือ
ใช่
ช่องมองภาพ
ใช่ครับ
ตรงนี้มันเป็นตัว เอ พี เอส ซี ที่มีช่องมองภาพแต่ทำไมไม่คุยถึงเรื่องแบบ เอ หกพันสี่ ก็มี เอ หกพันหก ก็มีไอ้พวกนั้นมันจะตัดสเปควิดีโอไปเยอะ
ไม่ จริงๆไม่อยากใช้คำว่าตัดสเปควิดีโอเว้ย
อืม
ในวันที่มันออก
อ่ามันมันคือที่สุดแล้ว
มันมันก็ดีมากแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่แค่อันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกล้องที่เป็น เจเนอเรชันใหม่จากทาง Sony
อืมใช่มันก็เลยมีประมาณห้าข้อเนี่ยที่จากตัวมันเองนะที่จากตัวกล้องเองอ่ะที่ทำให้เลือกซื้อมันณ
นะกัน ครับ
เวลานี้
อืม แล้วเหตุผลเมื่อกี้ได้เลยนะ
เมื่อกี้คือด้านตัวกล้อง
ด้านตัวกล้อง แล้วเหตุผลด้านส่วนตัว
ส่วนตัวเลยนะข้อแรกเลยคือย้อนกลับไปตรงที่ Alpha เซเว่น R Mark ไฟว์
Mark ไฟว์ อ่า
คือทุกคนในบ้านจะชอบสีกล้องตัวนั้นมาก
ครับ
โดยเฉพาะคุณภรรยา
ที่ชื่อว่า
พลอย
อ่า
ครับคือเขาจะชอบสีกล้องตัวนั้นมาก แล้วเขาจะรู้สึกว่านั่นคือสีกล้องที่เขาแบบเออ
รัก
รักมาก
ครับ
เควสต่อมาคือในเมื่อเราจะซื้อกล้องสักตัวหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย เราก็ซื้อที่มันแบบทุกคนชอบไปเลยไหม
อา
แล้วก็เอา เอ หกพันเจ็ดร้อย เนี่ยไปลอง test ดู
ครับ
หลายครั้งแล้ว ก็รู้สึกว่าสีจากรูปอ่ะมันใกล้เคียงกัน
อืม
มันใกล้เคียงกันกับ เอ เซเว่น อาร์ ไฟว์ ก็ ก็เป็นอันนี้เป็นเรื่องปัจเจกแหละ เพราะว่าอันนี้เรามีองค์ประกอบอื่นมาทำให้ต้องเลือกตัวนี้ด้วย
ครับ อา เรื่องแรกเรื่องสี เรื่องที่สอง
อืม เรื่องที่สองคือเราไอเรื่องรับงาน influ เข้ามาทำให้เราได้ร่วมงานกับร้านชื่อว่า Snapshot
ครับ
ซึ่งเขาเป็นผู้นำเข้าเลนส์ Viltrox
อา
เลนส์ Viltrox ก็คือเลนส์ที่มันแบบเป็นค่ายทำเลนส์ fix ถ่าย portrait สวย
อืม
อืม แต่ว่าเลนส์เขาเนี่ยจะรองรับ E-mount ซะเยอะ
ใช่ จริง ๆต้องบอกว่าอันนี้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ
อืม
คือเลนส์
อืม
Third Party นะ ส่วนใหญ่ด้วยความที่
อืม
E-mount มันเป็น Open Source
อืม อืม
ทุกคนก็เลยจะแบบ ถ้าต้องเลือกทำเลนส์ Third Party สัก สักรุ่นหนึ่งก่อน
อืม
เขาก็จะเลือก E-mount ก่อน เพราะว่ามัน Open Source แล้วมันฟรี
ใช่
คือมันมีบางเจ้าที่มันจะไม่
ใช่
Open Source ขนาดนั้น แล้วถ้าไปซื้อ license ก็ต้องเสียเงิน
ใช่ใช่
ซึ่งถ้า E-mount มันฟรีเลย แบบ
อืม
เออ มันจะไม่ได้กักตรงนี้ แต่โอเค อันนี้ be fair Sony ก็กักซอฟต์แวร์ให้เลนส์ Third Party อยู่ดี
อืมอืม
นะครับ อันนี้ อันนี้พูดเอาไว้นะกัน
ต้องใช้ E-mount
อืม
แล้วก็เลนส์หลายตัวที่เราได้มารีวิวเป็น เอ พี เอส ซี
อืม
ตอนนั้นก็ใช้วิธีการยืมเฟิร์สเอา
อืม
ซึ่งยืมบ่อยๆมันมันก็ไม่สะดวกหรอก <laughs> ก็เลยต้องซื้อ
เพราะว่าผมจะบอกว่าเพิ่มเติม หกพันเจ็ดร้อยอะเป็นกล้องเว็บแคม
อืม
ที่ ที่สตูนะครับ
<laughs> ที่สตูเป็นกล้องเว็บแคมนะครับ
กล้องเว็บแคม โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ โทษทีครับ
ครับผม นี่ขิงว่ะ <laughs> อ่ะก็พอได้ร่วมงาน
แน่นอน
พอได้ทำงานกับ Viltrox ก็เลยหาเลนส์ที่มันแบบโอเค เอ้ย
มันเป็นกล้อง
ก็เลยหากล้อง
ที่มันเหมาะสม
ที่มันเหมาะสมกับงานก็เลยมาเป็น
นะครับ
เอ หกพันเจ็ดร้อยที่โอเค
ครับ
เหมาะกับงานนี้ดี
คือ หกพันเจ็ดร้อย เป็นกล้องที่ full system มาก ๆ คือไฟล์ภาพนิ่งดีมาก
อืม
อ่า วิดีโอดี ฟีเจอร์ครบนะครับจนจริง
อืม
ๆ ต้องบอกคนรอบตัวผมซื้อ หกพันเจ็ดร้อย เยอะกว่าที่คิดมาก
<laughs> เออ อันนี้ อันนี้เป็นข้อสาม <laughs> ข้อสามเลยคือคนรอบตัว
ครับ
คนรอบตัวเนี่ยก็คือเฟิร์สและคนแรกเลย
อา
แม็กมากิ
ต้า
ต้าตามใจ
ทำตามใจ
ทำตามใจ
พี่เบียร์
พี่เบียร์ อ่าช่างภาพร่ำรวย
ช่างภาพร่ำรวย
ช่างภาพชื่อดังฐานะร่ำรวย แม่งสรุปให้เขาหมดแล้ว
<chuckles> นั่นแหละครับ ช่างภาพร่ำรวยครับ
ช่างภาพชื่อดัง ฐานะร่ำรวย อ่ะ เราเหมือนมาแบบมาเข้าแก๊งเป็นคนสุดท้ายอ่ะ
อืม
สุดท้ายไหม เรายังเหลือพี่แดงอยู่ เราฝากคลิปนี้ไปถึงพี่แดงปลาสวรรค์นะครับ
ว่าเสียดายจังว่า
นะ
Luaplan จะไม่อยู่
อืม
เพราะเขาใช้ ซี ทู นะครับ
ครับผม <laughs> ครับ
เขาแบกได้นะครับ
ก็ด้วยความที่คนรอบตัวใช้กล้องตัวเนี้ย แล้วเราไม่ จะว่าไม่เคยไหม เราได้ยินการบ่นกล้องตัวเนี้ยน้อยมาก
มีเรื่องเดียว ร้อน
เออ ร้อน ซึ่งไอ้เรื่องร้อนนั่นมัน มันร้อนจริง แต่มันร้อนช้า มันไม่ได้ร้อนแบบปุ๊บปั๊บร้อน ปุ๊บปั๊บร้อนอ่ะ
ผมไม่อยากพูดไปก็ถือว่าอวยโซนี่
อืม
กล้องสเปคระดับเนี้ยครับ คุณจะเอาให้มันเย็นขนาดไหนวะ
<laughs> เออ ใช่ คือ
กูถามจริง
คือมันร้อนตอนพี่ถ่าย โฟร์ เค สิบ บิตเว้ยแต่ว่าตอนที่พี่ถ่าย
เออ
Full เอช ดี พี่ไม่เคยมีปัญหานั้น
ยูจะเอาให้มันไอ้นั่นขนาดไหน แค่นี้ก็ดีตายโหงแล้ว
อืม
คุณไปดูกล้องตัวอื่นที่แม่ง
อืม
body เท่านี้ มันมีที่ไหนเราร้อนเท่านี้ แม่งมีแต่ร้อนกว่านี้อีก
ใช่ อันนี้คือมันระบายความร้อนได้ดีแล้วนะ ในสเปคเท่านี้ ถ้าตอนเทียบกับตอน เอ็กซ์ เอ็ม ห้า ที่เราเอามา test กันก็ร้อนเร็ว
ใช่ เอ็กซ์เอ็มห้า
อืม
คือแบบ สิบ นาทีตัดอะ
อืม
คือผมแม่งไม่เคยเจอกล้องในยุค สาม ปีที่ผ่านมาแล้ว สิบ นาทีแม่งตัดใส่ผมไม่ได้ไม่ได้ถ่าย
อืม
โฟร์ เค นะถ่าย โฟร์ เค ปกติเนี่ย
อืม ก็เท่าที่ test มา เอ หกพันเจ็ดร้อย ตอนเนี้ยถ่าย โฟร์ เค สิบ บิต เราเราถ่าย โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรม สิบ บิต
อ่า
ทุกคลิปที่เราถ่าย
ยกเว้นคลิปนี้
ยกเว้นคลิปนี้ ทำไม Saturday Talk ไม่ถ่าย โฟร์ เค วะอ่ะแต่เราถ่าย
ถ่ายโฟร์เคแค่ไม่สิบบิต
อ่ะ อ่ะ แต่เราถ่าย Full เอช ดี
แล้วถ่าย S-Log
S-Log
แล้วไม่ถ่ายสิบบิต เออก็แปลกอยู่นะ
เออ อ่ะ ปกติงานพี่คือถ่าย โฟร์ เค ยี่สิบห้า สิบ บิต
ครับ
ซึ่งปกติพี่ก็จะตั้งกล้องไว้ตรงเนี้ย ไว้ ไว้ใกล้ๆกับตรงที่เราเห็นเนี่ยที่เนี่ย
อ่า
เนี่ยคือฉากของวิทวิทพลอตเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ย เราก็ถ่ายประมาณชั่วโมงหนึ่งต่อคลิป
อืม
ก็ไม่ได้ตัดนะ มัน มันก็รันได้
ใช่ๆ
มันก็โอเค
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากเสริมนะกันข้อดีของ
อืม
หกพันเจ็ดร้อย รวมถึงกล้อง Sony คือโฟกัสเว้ย
เออ ใช่ ลืมเลยมันชินไปหน่อย
เรื่องนี้เป็น เรื่องคืออันเนี้ยขออนุญาตบ่นนะกันครับ คุณจะไม่รู้สึกว่ากล้อง Sony มันโฟกัสดีเว้ยจนกระทั่งคนไปคุณไปใช้กล้องยี่ห้ออื่นที่มันโฟกัสดีไม่เท่า
อืม เออ เออ จริงจริง
คือผมผมเชื่อว่าคนที่ใช้ Sony มาตลอด ถ้านับตั้งแต่
อืม
Sony Gen สามเราจะใช้ระบบโฟกัสที่เป็น
อืม
เอ เอฟ ซี มาตลอด
อืมอืม
ไม่ว่าจะถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอยกเว้นคุณถ่ายวิวอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้อง manual focus
อืม มันต้องแมนนวล
เอออะไรอย่างงี้นะครับ แต่คำว่า เอ เอฟ เอส อะมันไม่อยู่ในหัวสมองแล้วเว้ย
เออ ใช่ เพราะ เอ เอฟ ซี มัน มันเนวไปแล้ว มัน มันจัดการได้แล้ว
ใช่ เออแล้วผมไปใช้กล้องบางยี่ห้อในปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า แล้วเราก็ต้องแบบมานั่ง single point อะนี่ยุคไหนแล้ว มันไม่ได้เว้ย ผมแม่งใช้ใน สองพันสิบแปด เอ เอฟ ซี ผมแม่งไม่กด เอ เอฟ เอส ด้วยซ้ำเว้ย
คือ
เออ นึกออกปะเราแบบนี่กล้องปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเราต้องมาลุ้นโฟกัสหรอ
อืม
โอเค มันก็จะมีบาง condition ที่กล้อง Sony บางตัวมันจะทำไม่ได้ เช่น
อืม
อ่ะ หมุนหน้า มันอาจจะมีหลุดจากหน้าบ้าง
อืมอืม
แต่มันจะไม่เบลอ
อ่า ใช่
เออ คือมันแค่หลุดจากหน้ามันไม่เบลอเว้ย
อืม
พี่แม่งเบลอ ปวดจิตปวดใจมากเลยอะ
ตรงนี้จะไม่ขึ้นแล้วกันนะว่าค่ายไหน มันก็เป็นค่ายที่ทุกคนรักอยู่แล้ว
ใช่ ของ จริงๆผมก็รัก ถ้านับใน สอง ปีล่าสุดอะ ผมซื้อกล้องเขาเยอะกว่า Sony อีก
เออ จริง
เอาพูดเลย สองปีที่ผ่านมาผมซื้อไปน่าจะมี สี่ ตัว
อืม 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 ตั้งแต่รู้จักกับพี่ก็ใช่
เออ แบบ สามสี่ ตัว ไม่ต่ำกว่านี้
อืม
แบบซื้อเยอะกว่า Sony อีกอะ แล้วก็ขายทิ้งเพราะว่าทำใจไม่ ไม่ได้จริงๆนะครับ
อืม
เออ นั่นแหละ
นั่นแหละครับ
แล้วก็ อ่ะ จริงถ้าให้เสริมข้อดี หกพันเจ็ดร้อย ก็คือมีเรื่องแบต
อ่า ใช่ตอนนี้
มีเรื่องอ่ะ แป๊บนึงนะ กลับไป มีเรื่องโฟกัส เอ ไอ
อืม
ซึ่งพอมัน พอมันเป็น เอ ไอ อันนี้มันฉลาดมากจริงๆ อันนี้ยอมรับนะครับ
อืมใช่
แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ตอนนี้นะครับ ซีรีส์ หกพัน ของ Sony เปลี่ยนมาใช้แบต
เอฟ แซด หนึ่งร้อย
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆ พอใส่กับ หกพันเจ็ดร้อย อ่ะ ไม่ได้ทนเท่าไหร่
อ่า อ่า อันนี้เรื่องหนึ่งคือแบตไหลไวมาก
คืองี้ ใช่ คืองี้ ผมอธิบายอย่างนี้ กล้องทุกรุ่นที่เป็นของ Sony อะครับ แล้วมีชิปตัว processing unit ที่เป็นเจ้าตัว processor เอ ไอ
เอ ไอ
นั่งกินแบตมากๆทุกตัว
อืม
ถามว่าผมซีเรียสไหม ผมไม่ซีเรียสด้วย ผมมีแบต Sony หก
เฮ้ย
เอฟ แซด ร้อยอ่ะผมมีหกก้อนเว้ยผมผมเลยไม่ซีเรียส
พี่ใช้วิธีนี้ พี่ซื้อสายชาร์จที่มันเป็นตัว L มาแล้วก็ชาร์จไปใช้ไป
อ่า อันนี้ไม่แล้วแต่ condition แต่ละคนไงเออแต่ของผมอ่ะก็คือแบบครับมีหกก้อนไม่แต่ใช้ใช้ไม่หมดนะ
<chuckles> อืม อือ ๆ ๆ
แต่แบบอ่ะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวแต้มเหลือแบบ สองพันสามพัน
อืม
บาทก็เอาไปแลกอะไรเงี้ยครับเออประมาณนั้นมากกว่า
ก็ อืม ครับ
ไม่ได้แบบขนาดอุ้ยแบบเออแต่แต่ถ้าเทียบกับ เอ เจ็ด โฟร์ เทียบกับตัวอื่นที่เป็น เอฟ แซด ร้อย อ่ะตัวนี้ถือว่าแบตไหลเร็วส่วนตัวมองว่าไหลเร็วกว่า
อืม
ซี ทู อีก
อือ ๆ ๆเข้าใจ
เอออะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้น
ครับ
มีอะไรอยากเสริมเพิ่มเติมไหม happy ไหมอ่ะใช้มากี่วัน
แฮปปีเออ ใช้มานับตั้งแต่ test ของเฟิร์สได้ไหม เพราะว่ามันเป็น gap ที่ที่ติดกันเลย
อ่ะได้ได้ได้
เริ่มใช้มารวมกันแล้วเนี่ยประมาณ สอง อาทิตย์แล้ว
อ่ะ
สิบสี่ วันประมาณ
มีอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่น่าซื้อมันเลยไหม
สิบสี่วัน ไม่มี ตอนนี้ยังไม่มี
กล้องมันดีเกินไปใช่ไหม
กล้องมันอย่างที่เฟิร์สเคยมาป้ายยาพี่เลยว่ากล้องเนี่ยมัน มันไม่ใช่ดีเกินไป มันเหมาะกับพี่แบบ
เออ เป๊ะเป๊ะ
perfect fit แบบเป๊ะราคาตอนที่ได้มาก็โอเคดีมาก
ครับ
แล้วก็จังหวะที่ได้มาก็เป็นจังหวะที่ดี เพราะว่าเพิ่งได้เลนส์ เอ พี เอส ซี มา
อ่ะ
อ่ะ ก็ได้ใช้เลย แล้วราคาเลนส์ เอ พี เอส ซี ถูกมาก
ใช่ใช่แบบเริ่มแบบไม่ถึงหมื่นหรือแบบถ้าอ่าเลนส์
<chuckles> หลังๆแม่งถูกมาก
fix เอฟ หนึ่งจุดสี่ก็หมื่นต้นๆไม่เกินเนี้ย
ใช่
ในขณะที่คุณเลนส์ full frame คุณเริ่มหาคุณภาพดีๆแบบ สามหมื่น
อืม ก็แฮปปี้มากๆ แล้วก็หลังจากเนี้ยงานหลายๆตัวที่เห็นในช่อง วิทวิทพลอต เงี้ย
ครับ
ก็จะเป็น เอ หกพันเจ็ดร้อย เป็นหลัก
ครับส่วนงานตัวอื่นนะครับที่จะเห็นในช่อง
เอจะ
The Peak ก็จะไม่ใช่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ
ครับผม เพราะว่าเรา ไม่ได้แบกไป เราตั้งไว้เป็นเว็บแคม
ใช่ครับจริงๆผมเอา หกพันเจ็ดร้อย ตั้งบนเว็บแคมแล้วก็ เอ เจ็ด Mark โฟร์ ออกข้างนอก
อืม
นะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้มีอะไรไม่มีเสริมแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คอนเทนต์เราด้วย
ใช่แล้วจริงๆผมมีจะไปสัมภาษณ์คุณต้าทำตามใจว่าทำไมใช้ หกพันเจ็ดร้อย เหมือนกัน
ใช้เป็นเจ็ดเหมือนกัน
คือแบบมันเป็นกล้องที่ฮอตฮิตจริงๆนะครับประมาณนี้ไปแล้วครับ
ครับผม บาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง
วิทวิทพลอตครับ
แล้วก็ช่อง The Peak นะครับไปละสวัสดีครับ
สวัสดีครับ